สวัสดีค่ะทุกๆคน นะคะอาจารย์เมย์มาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็ลงให้เนาะวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะเอา ฮานอยแล้วก็ลาวลงให้นะคะ เพราะว่าอาจจะเลทหน่อยเพิ่งไปส่งหยองมานะคะ ก็ จากที่ผลสถิติของเมื่อวานนะคะ เลขที่ว่าอาจารย์ให้เด่นนะคะ ก็เข้าหมดทุกตัวเลยเนาะนะคะ ก็มีนอยพิเศษนะ 70828 นะคะ ก็เด้งไปนะคะ ปกติอันนี้วันนี้ก็คงไม่ทันนอยพิเศษนะคะก็คงจะนับตั้งแต่ปกติไปเลยเนาะเฉพาะกิจก็คงไม่ทันแล้ว เพราะว่าอาจารย์ใส่หน่วยเอใส่ ทำมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็ แล้วก็มาลงตารางนะคะ มาลงตารางให้สมาชิก แล้วก็วันนี้เพิ่งได้มีเวลานะคะ ก็ว่าจะทำวิดีโอลงให้ก็ ลองกดติดตามก่อนนะคะ ถ้ามันเข้ายังไงก็ค่อยว่ากันนะคะ อาจารย์จะ รีบทำให้เร็วๆ แล้วก็ลงให้เร็วๆนะคะจะอัปโหลดในช่อง YouTube ให้เร็วกว่านี้นะคะเนาะอะนี่นะคะก็เป็นผลของเมื่อวานนะคะ ก็เราก็แตกกันไปทุกหวยเลยเนาะอันนี้แล้วแต่พิจารณาดูกันเนาะเพราะว่ายังไงยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้นนะคะ ก็ผิดถูกก็อย่าด่ากันนะ เพราะว่าเราก็ลงให้ฟรีๆนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ของ วันนี้นะคะ เนาะอันนี้ของเป็นแนวทางของวันนี้นะคะอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ ลงให้นะคะ ก็เราจะทำลงให้เร็วๆหน่อย อาจารย์พยายามจะลงให้เร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ก็ทำงานด้วยตอนกลางคืนอย่างที่บอกนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ ก็เลิกดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะ ก็ กว่าจะมาถึงบ้านก็ทำหวยก็เช้ามาก็ต้องรีบไปส่งหยองนะคะ ก็ขออภัยนะตรงจุดนี้ด้วยนะคะเนาะก็ ให้ทุกคนแคปไว้นะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ เด่นประจำวันนะคะ เด่นประจำวันของวันนี้นะคะ ที่อาจารย์คิดว่า น่าจะเข้ามานะคะน่าอาจจะเข้ามาในเลขใน ที่อาจารย์ลงให้นะคะ ก็อันนี้เป็น ไม่ใช่สูตรนะคะ อันนี้ไม่ใช่สูตร แต่เป็น เลขโหราศาสตร์นะคะ เลขโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ที่อาจารย์ทำ มานะคะ ก็เราลงในรูปแบบใหม่แล้วนะคะ ก็ลองเอาเด่นไปพิจารณาดูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไปชนกับท่านอาจารย์ท่านไหนนะคะ ก็ สามารถที่จะจับตัวได้นะคะ ก็ลองพิจารณาเด่นดูนะคะ ที่อาจารย์บอกว่าระวัง 5 นะ ระวัง 6 นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานก็บอกว่าให้ระวัง 5 นะคะ ก็เข้านอยปกติไปเลย เพราะตอนนี้นะคะทาง หลายๆเว็บนะคะหลายๆเว็บเขาก็มีแค่เพียง <coughs> นอยพิเศษนะคะนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะคะก็ส่วนหวยอื่นๆก็มีแบบปกตินะคะก็มีแค่นอย ที่สามารถที่เขาจะยุบนะคะเขาลดนอยลงนะคะก็ไม่ใช่ยุบนะคะลดนอยลงนะคะก็จะมีแค่นอยปกตินะคะนอยพิเศษแค่เพียงเท่านั้นเองนะคะก็ลองเอาตัวเลขเด่นของอาจารย์ไปพิจารณาดูนะคะก็ ในวันถัดไปในวันข้างหน้านะคะ อาจารย์ก็จะพยายามลงให้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ